Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I C S T I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Belirtiler ve hastalıklar นะคะ เป็นเรื่องของอาการและโรคต่างๆนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า symptoms and illness นะคะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกออกเสียงกันเลยค่ะ Diş ağrısı Diş ağrısı Diş ağrısı ปวดฟัน toothache Grip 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 ไข้หวัดใหญ่ influenza Hasta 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 ป่วย ไม่สบาย ill Yüksek ateş Yüksek ateş Yüksek ateş ไข้ fever Aksırma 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 จาม sneezing Alerji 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 ภูมิแพ้ allergy Boğaz ağrısı Boğaz ağrısı Boğaz ağrısı เจ็บคอ sore throat Baş ağrısı Baş ağrısı Baş ağrısı ปวดหัว headache Öksürük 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 ไอ cough Diş ağrısı Diş ağrısı Diş ağrısı ปวดฟัน toothache Grip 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 ไข้หวัดใหญ่ influenza Hasta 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 ป่วย ไม่สบาย ill Yüksek ateş Yüksek ateş Yüksek ateş ไข้ fever Aksırma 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 จาม sneezing Alerji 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 ภูมิแพ้ allergy Boğaz ağrısı Boğaz ağrısı Boğaz ağrısı เจ็บคอ sore throat Baş ağrısı Baş ağrısı Baş ağrısı ปวดหัว headache Öksürük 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 ไอ cough ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกับช่อง ICST กับ Zim นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เรามีคอร์สภาษาตุรกีระดับ เอ หนึ่ง นะคะ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ชำระครั้งเดียวนะคะ เรียนจนจบคอร์สนะคะ เป็นในรูปแบบของวิดีโอนะคะถ้าสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามลิงก์นะคะ ซิมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ หรือไม่ก็ ไลน์ นะคะ ทาง ไลน์ I can speak Turkish สำหรับวันนี้นะคะ Hoşça kalın güle güle ค่ะ